ห้าลูกจ้างที่เจ้าของสวนอยากได้ หนึ่ง ลูกจ้างขยันและอดทน หนักก็เอาเบาก็สู้ขึ้นเขาลงควนได้หมด แล้วแต่เถ่าแก่จัดให้ สอง ลูกจ้างรักความสะอาด รู้จักทางสวนเก็บ กวาดสวนยางหรือกองซี่กองซี่ดับอย่างสะอาดสะอ้านน่าอยู่เถ่าแก่ไปถึงโอ้ชอบมากน่าอยู่ด้วยนี่แหละครับผม ข้อที่สาม กรีดยางสวย มีประสบการณ์ กรีดยางไม่บาด กรีดสวยยางออกดีเถ่าแก่รักมากเลยแบบนี้ครับผม สี่ ลูกจ้างรู้จักหน้าที่ของตัวเอง ว่าตัวเองสมควรจะทำอะไรสมควรจะ กรีดยางสมควรจะเก็บยางขายสมควรจะ โทรถามเถ่าแก่ว่าจะมาขายยางเมื่อไหร่ หรือกรีดตามสองพักหนึ่งสามพักหนึ่งโดยไม่กรีดเยอะเกินไปหรือไม่กรีดน้อยเกินไปรู้หน้าที่ตัวเองไม่ก้าวก่าย เถ่าแก่หรือเจ้าของสวน ห้า พูดจาไพเราะหวัดดีครับหวัดดีค่ะจ๊ะจ๋านี่แหละครับผมเถ่าแก่ชอบและก็รักมากเลยคนที่พูดจาไพเราะคนที่พูดจามีหางเสียงไม่ จู้จี้และขี้บ่นเพราะบางทีไม่ใช่เฉพาะเถ่าแก่ที่จู้จี้และขี้บ่นมันมีมากมาย ที่ลูกน้องเองก็จู้จี้และขี้บ่นโอ้เข้ามาถึงหน้ายางแบบนี้ไม่ดีแบบนั้นไม่ดีต้องแบบนู้นแบบนี้นั่นแหละครับผมเอาข้อสี่มาปฏิบัติเลยรู้หน้าที่ถ้าตรงไหนไม่ดีควรปรับแต่งและก็ทำให้สวยงาม หน้ายางกรีดได้สวยรู้จักในการ ขีดหน้าขีดหน้าหลัง ขีดเส้นหน้าตอกลิ้นลอกจอกไอ้เกลี้ยงนี่แหละครับผมเถ่าแก่จะชอบมากเลยแบบนี้นี่ก็คือ ห้าลูกจ้างที่เถ่าแก่ทุกคนต้องการถ้าได้แบบห้าข้อนี้รับรองท่านจะไปกรีดสวนไหนใครก็รับใครก็อยากได้ท่านเป็นลูกจ้างเป็นลูกน้องนั่นเองครับผมสวัสดีครับผมหนุ่มทองแดงแรงแร่เตือนเดี๋ยวมีคลิปต่อไปติดตามชมไว้นะครับผม